ครับ สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เอ่อ เรา test เซนเซอร์นะครับ พี เอ็น พี นะครับ จากตัว test box นะครับ คราวนี้คลิป คลิปที่สองเนี่ยครับ ผมจะ test เซนเซอร์นะครับ เป็น เป็น npn นะครับ เป็นรุ่น บี ไอ ห้า ขีด เอ็ม สิบแปด ขีด เอ เอ็น หก เอ็กซ์ นะครับ ของเติร์กนะครับ อ่า คลิปที่แล้วนะครับ เป็นตัว test test box นะครับ จะเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่า แล้วก็ test output ได้ออกมา ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตอนวัดที่สถานะ output ทำงานนะครับ คราวนี้นะครับ ผมก็เลยจะมา test กับตัว ตัวนี้นะครับ แอล ซี Series นะครับ นี่นะครับ แอล ซี Series ผมจะขอใช้แค่เป็นไฟเลี้ยงเซ็นเซอร์นะครับ อ่า ก็คือตำแหน่งขาแปดกับขาเก้านะครับ ขาแปดเป็นไฟ อ่า สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ ส่วนขาเก้าเป็น ศูนย์ โวลต์นะครับ นี่นะตัวเซ็นเซอร์นะครับ อ่า ผมใช้ไขควงครับ อันนี้มีไฟแสดงสถานะด้วยนะครับ ว่าตรวจจับเจอวัตถุนะครับ ครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้นะครับ ว่าตัวนี้เป็น พี เอ็น พี หรือ npn เหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเป็น พี เอ็น พี นะครับ ถ้าเป็น พี เอ็น พี นะครับ ให้เอาตำแหน่งไฟบวกนะครับ จับ จับที่ output นะครับ เทียบกันกับ อ่า อ่า common นะครับ คือศูนย์โวลต์นะครับ อ่า สภาวะการทำงานนะครับ ของเซ็นเซอร์ อ่า ควรไม่ ไม่ควรเป็น ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์นะครับ ดังนั้นตัวนี้เรา test ต้องไป test npn นะครับ คราวนี้ npn นะครับ ให้ใช้สาย COM นะครับ ของตัวมัลติมิเตอร์นะครับ จับที่ output นะครับ เส้นสีแดงที่เป็นไฟบวกนะครับ จับที่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ อ่า จะเห็นว่าแรงดันออกมาประมาณ สิบสอง โวลต์พอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่า เราลองวัดดูนะครับว่าแรงจ่ายเขากี่โวลต์กันแน่ อ่า สิบสองจุดเจ็ดแปด นะครับ โดยประมาณนะครับ อ่า สภาวะถ้าเผื่อไม่ ไม่มีวัตถุนะครับ ลองวัด output ดูนะครับ common ของมัลติมิเตอร์นะครับ จับที่ output อ่า โวลต์บวกนะครับ จับที่ เอ่อ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ของตัวแหล่งจ่ายนะครับ อ่า อันนี้ไม่มีสภาวะการทำงานนะครับ ก็คือตรวจจับไม่เจอวัตถุนะครับ อีกทีนึงนะครับ อันนี้ตรวจจับเจอวัตถุนะครับ สังเกตไฟสีส้มนะครับ เป็น สิบสอง โวลต์ครับ อันนี้ก็เซ็นเซอร์นี้ก็ดีอยู่เป็นชนิด npn นะครับ